เปิดแพ็คล่าตำนานแมนยูและนักเตะที่มาในวันนี้ก็คือจอร์จเบสนะครับโอ้โหบอกเลยว่ายุคเก่าเก่ากึกนะครับไม่น่าจะมีใครทันดูแค่หรอกคนไหนก็ดูแค่ไฮไลท์นะคือจอร์จเบสมาผมไม่รู้หรอกนะเก่งไม่เก่งใช้ดีไม่ดีแต่พูดเลยว่าของมันต้องมีครับน้องๆแล้วก็โหไอโคแม่งรอซื้อด้วยนะมีห้าร้อยตัวนะครับเออมีห้าร้อยทองนะครับเปิดได้สิบตัวเลยนะโอ้โหเรียกว่าเข้าโครงการคนละครึ่งกับพี่โคนะครับเฮ้ยหลายคนบอกโคแม่งแจกคือแบบผมก็เลยเตรียมทองมาแค่หกร้อยทองพอนับกะกดห้าร้อยจอร์จเบสแตกเลยอะนะครับถ้าแตกเลยนี่คือเฮ้ยหลายคนบอกออกนะผมไม่รู้ว่าออกไหมนะครับน้องๆก็อย่าลืมนะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจพี่ด้วยนะจ๊ะน้องๆให้เป็นกำลังใจในการมาเปิดแพ็คเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโหงบนี่บานปลายนะเปิดทุกทีนี่กูเหนื่อยทุกแพ็คนะครับคลิปนี้ปะโครงการคนละครึ่งกับพี่โคขอจอร์จเวอาร์หยอกหยอกจอร์จโอ้โหเฮ้ยกูไม่น่าไปเล่นจอร์จ วี อาร์ เลยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะน้องๆโอ้โหอุ้ยแล้วได้ตัวน่าจะเป็นพวกตัวไฮไลท์นะครับน่าจะไม่ได้โอ้ในตัวไฮไลท์นะก็ลงปงนะไม่มีอะไรนะต้องลบทิ้งนะพวกนี้เดี๋ยวค่อยไปลบทิ้งไอ้ตัวไฮไลท์ดูกลองอีกทีนึงแล้วกันมา จัดกันต่อนะครับทุกคนโอเคผมจัดมาอีก สองพันสองร้อย ทองผมว่าอยู่เปิดได้เก้าร้อยทองอีกแค่สองทีนะผมเสียดายนะโครงการคนละครึ่งไม่แตก นะฮะเห็นหลายคนบอกโครงการคนละครึ่งได้ชไมเคิลบ้างได้ล็อบตันบ้างคือก็ยังดีนะเพราะว่ามันแค่ห้าร้อยทองอ่ะโห คุ้มนะจริงๆนะอยากให้โครงการคนละครึ่งแม่งมาทุกแพ็คเลยจัดป่ะ ห้าไอ้เก้าร้อยทองไม่ใช่ห้าร้อย เก้าร้อยหนเนี้ยเชื่อไหมผมว่าอยู่นะครับผมว่าอยู่อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องหนึ่งคนน่ะดูดูแล้วจำจำแล้วนำไปใช้น้อง สัตว์เอ้ยนะลิเวอร์พูลโอ้เรียบร้อยเคอร์เคสปะลบทิ้งนะครับจะรีวงรีเวอร์อะไรตอนนี้คือลบทิ้งหมดนะครับตัวไก่ตัวกานี่ไม่เอาโอ้โหโคเอ้ยมึงให้กูลึกทุกแพ็คเลยว่ะนะครับขอจอร์จเบสชไมเคิลไม่เอานะครับ เออล็อบซันนี่หนักเลยยิ่งไม่อยากได้นะชไมเคิลเพราะว่าผมมีฟานเดอร์ซาร้อยเจ็ดแล้วไงชไมเคิลได้มาคงแบบแค่โหมันต้องแบ่งกันลงอะปะ มาต้องหนึ่งคนอะร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องโหเรียบร้อย กูขอชไมเคิลไม่เอานะ จอร์จเบสโอ้ สัตว์ เอ้ยเรียบร้อยเลยเห็น จี เค มานี่กูท้อเลย เรียบร้อยนะครับโอ้โห บอกไม่อยากไม่อยากแม่งมาคนแรกตลอด ทุกคนอะทุกแพ็คอะบอกไม่อยากได้คนนี้แม่งมาคนนี้นะครับโอ้โหเรียบร้อยโอ้แล้วได้แม็กทอมด้วยนะเออได้แม็กทอมกับชไมพรเนี่ยจริงๆคือแบบคือว่าไม่คือชไมเคิลเนี่ยถือว่าเก่งนะร้อยเจ็ดด้วยถือว่าเป็นโกที่ค่าพลังสูงอันดับหนึ่งเลยนะครับก็เคียงคู่กับฟานเดอร์ซานะครับแมนยูเหมือนกันก็โหน้องๆกดไลค์กดติดตามใจพี่ด้วยนะใครเปิดได้ใครอะไรมาก็มาพูดคุยคอมเมนต์ได้จริงถือว่าคุ้มนะเพราะว่าเปิดไปแค่สามทีอะโหได้ชไมเคิลนะ